ดนตรี เขาคืออนาคตของหลานสาวฉันผู้ชายที่เธอหลงรักคนที่ฉันควรจะเป็นที่ปรึกษาและนำทางแต่คืนนั้นในอพาร์ตเมนต์ของฉันขณะที่เธอไม่อยู่เขากลายเป็นความลับของฉันและฉันยอมให้มันเกิดยินดีต้อนรับสู่ American Affairs ที่ซึ่งเราสำรวจขอบเขตอันเปราะบางของความรักและความภักดีเรื่องราววันนี้คือคำสารภาพดิบๆเกี่ยวกับช่วงเวลาอ่อนแอที่เกือบจะทำลายครอบครัวขอเตือนผู้ฟังอย่างยิ่งยวดลมหายใจของเขาร้อนรุ่มที่คอฉันหอบหายใจราวกับกลั้นไว้มานานหลังของฉันกดลงไปกับหนังเย็นของโซฟาเบาะยุบตัวภายใต้น้ำหนักของเราขณะที่มือของเข หาจับเอวฉันนิ้วสั่นแต่แน่นหนาอากาศหอมกลิ่นโคโลนของเขาสดชื่นเหมือนทะเลและเหงื่อของฉันเองร่างกายของเขาหนักทับฉันกล้ามเนื้อเพรียวและเร่งรีบและฉันรู้สึกถึงความตึงเครียดในตัวเขาเมื่อเขาดันใกล้ชิดพยายามให้เข้ากันมันไม่สำเร็จไม่ใช่ในตอนแรกหน้าผากเขาย่นความผิดหวังฉายในดวงตา แต่ฉันกระซิบว่าลองอีกทีสิ เสียงของฉันเบาเหมือนได้และสายตาของเขาล็อกเข้ากับฉันมืดมิดและสิ้นหวังต้นขาของฉันสั่นขณะที่ฉันขยับนำทางเขาและเมื่อมันเกิดขึ้นในที่สุดความกดดันนั้นท่วมท้นการไม่ช้าที่ทำให้ลมหายใจฉันสะดุดจังหวะของเขาไม่สม่ำเสมอราวกับกลัวจะทำฉันแตกแต่ฉันไม่อยากให้ระมัดระวังฉันอยากรู้สึกถึงบางสิ่งจริงๆแม้มันจะผิดขนาดนี้ฉันไม่เคยคิดว่าจะข้ามเส้นนี้ไม่ใช่ตอนอายุสี่สิบสองไม่ใช่กับแฟนของหลานสาวฉันเล็กฉันชื่อสิริวัลอย่าขาดไม่มีลูกอาศัยในอพาร์ตเมนต์เมืองที่ฉันจัดให้เป็นที่หลบภัยของฉันหลานสาวมาลีคือโลกของฉัน นอตอนอายุยี่สิบสองเธอสดใสดื้อรั้นและใกล้ชิดฉันที่สุดเหมือนลูกสาวเราเหมือนเพื่อนสนิทมากกว่าป้าและหลานเล็กปรากฏตัวเมื่อปีที่แล้วอายุยี่สิบห้านักดนตรีรุ่นใหม่ที่มีดวงตาเศร้าสร้อยและความเข้มข้นเงียบสงบที่รู้สึกแก่กว่าอายุเขาดีกับเธอจริงๆเขาฟังเธอสนับสนุนความฝันของเธอแต่คืนนั้นบนโซฟาของฉันมันไม่ใช่มาลีที่เขามอง แต่เป็นฉันมันเริ่มต้นอย่างไร้เดียงสามาลีและเล็กแทบจะเป็นส่วนหนึ่งของอพาร์ตเมนต์ฉันเขาและฉันเชื่อมต่อกันในเรื่องที่มาลีเห็นว่าน่าเบื่อแผ่นเสียงแจ๊สเก่าๆหนังต่างประเทศถกเถียงปรัชญาเหนือไวน์ขวดหนึ่งนานหลังจากเธอเข้านอนฉันจับได้ว่าเขามองฉันไม่ชัดเจนแค่มองที่นานเกินไปฉันบอกตัวเองว่านั่นไม่มีอะไรฉันเป็นผู้หญิงอาชีพที่มีผ่อนบ้านและแมวไม่ใช่แฟนตาซีอะไรแต่มี hunger ในดวงตาเขาและพระเจ้าช่วยมันปลุกบางสิ่งในฉันที่คิดว่าตายไปนานแล้วคุณจะทำยังไงถ้าเขาจูบคุณก่อนถ้าเขาก้มลงคืนหนึ่งหลังไวน์มากเก อีน่าไปและกดริมฝีปากเข้ากับของคุณนุ่มแต่ตั้งใจนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นหนึ่งสัปดาห์ก่อนคืนบนโซฟาฉันผลักเขาออก เล็กไม่ได้ฉันพูดแต่เสียงฉันแต่เขาเห็นมือฉันสั่นวิธีที่ฉันไม่ได้ตบเขาฉันควรบอกมาลีฉันควรห้ามเขาเข้าบ้านแต่ฉันไม่ได้และความเงียบนั้นการเลือกนั้นมันเปลี่ยนทุกอย่าง คืนบนโซฟาไม่ได้วางแผนมาลีไปเที่ยวสุดสัปดาห์กับเพื่อนเล็กมาหาวันศุกร์ตอนกลางคืนบอกว่าจะมาส่งหนังสือที่เธอลืมเขายืนใกล้เกินไปในครัวแขนเขาเฉียดฉันขณะที่ฉันเอื้อมแก้วฉันก้าวถอยหลังได้แต่ฉันไม่ได้เมื่อเขาจูบฉันอีกครั้งฉันยอมให้มันเกิดฉันยอมให้มือเขาหาผิวหนังยอมให้โซฟารองรับน้ำหนักเราขณะที่เราล้มลุกคลุกคลานเร่งรีบและซุ่มซ่ามมันไม่ราบรื่นหรือสมบูรณ์แบบมันดิบเลอะเทอะมนุษย์และเมื่อมันจบหน้าผากเขากดเข้ากับฉันเราทั้งคู่หอบหายใจฉันรู้สึกมีชีวิตครั้งแรกในรอบหลายปีแต่ความผิดกำลังคืบคลานเข หามาแหลมคมเหมือนใบมีดฉันไม่รู้จะอยู่กับสิ่งนี้ยังไงฉันไม่รู้จะมองมาลีและไม่เห็นสิ่งที่ฉันทำแต่ฉันยอมให้เขาลองอีกครั้งและตอนนี้ไม่มีทางกลับฉันเคยคิดว่าความเหงาเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นหญิงอย่าอายุสี่สิบกว่าๆฉันมีอาชีพเพื่อนหลานสาว แต่มีความเจ็บปวดช่องว่างที่ฉันไม่ได้ตั้งชื่อจนกระทั่งเล็กเริ่มมองฉันแบบนั้นเขาเห็นฉันเห็นจริงๆไม่ใช่แค่ป้าครูของมาลีการพูดคุยดึกดื่นกลายเป็นพิธีกรรมของเรามาลีจะเข้านอนและเล็กกับฉันจะอยู่ต่อแสงเมืองระยิบระยับนอกหน้าต่างเขาพูดถึงดนตรีความผิดหวังในการพยายามทะลุทะลวงมาลีไม่เข้าใจส่วนนี้ของฉันจริงๆเขาสารภาพนิ้วเขาวาดลวดลายบนโต๊ะเธอสนับสนุนฉันแต่เธอไม่เข้าใจการต่อสู้ฉันเข้าใจฉันรู้ว่ามันเป็นยังไงที่จะเทวิญญาณลงไปในบางสิ่งและเผชิญการปฏิเสธเราเชื่อมต่อในระดับนั้นความสนิทสนมทางปัญญาเงีย บทสงบที่รู้สึกแยกจากความสัมพันธ์ของเขากับมาลีการมอง แวบแวบกลายเป็นกล้าหาญขึ้นฉันทำกาแฟและรู้สึกสายตาเขาแตะฉันเหมือนสัมผัสจริงๆหัวเข่าของเขาจะเฉียดฉันบนโซฟาและค้างไว้ฉันเริ่มแต่งตัวดีขึ้นเมื่อรู้ว่าเขาจะมาฉันเกลียดตัวเองสำหรับมันแต่หยุดไม่ได้ มันเหมือนยืนที่ขอบหน้าผารู้ว่าการตกจะทำลายคุณแต่หลงไหลในวิวโมเมนต์เกือบจะเกิดขึ้นในวันพุธเราสามคนดูหนังมาลีหลับไปหัวเธอวางบนตักเล็กเขาย้ายเธอเบาๆแล้วมองฉันข้ามห้องมืดอากาศรู้สึกชาร์จเขาเริ่มก้มลงและหัวใจฉันเต้นรัวขณะนั้นมาลีขยับพึมพำในหลับและเขาชะงักเขามองไปทางอื่นขากรรไกรเกรงโมเมนต์ผ่านไปแต่ทิ้งคำสัญญาอันตรายค้างในอากาศจุดแตกหักคือวันศุกร์นั้นกับมาลีออกนอกเมืองเขามาพร้อมหนังสือแต่ดวงตาเขาอยู่ที่ฉันเข้มข้นและสงสัย ผมหยุดคิดถึงคุณไม่ได้สิริวัลเขากระซิบในครัวฉันอยากบอกให้เขาออกไปแต่คำพูดไม่ออกบอกว่าคุณไม่ต้องการสิเขาพูดแล้วผมจะไปแต่ฉันพูดไม่ได้ ความจริงกำลังไม่ในฉันน่าอายและปฏิเสธไม่ได้ฉันไม่รู้ใครขยับก่อน ริมฝีปากเขาหาฉันเร่งรีบรถไวและความต้องการมือเขาเลื่อนไปเอวดึงฉันเข้ากับเขาเราสะดุดจากครัวไปห้องนั่งเล่นและเขาวางฉันลงบนโซฟาเขายกฉันต้นขาฉันแยกขณะที่ฉันพันขาไว้รอบเขาฉันรู้สึกถึงเขาหนาและตึงดันเข้ากับฉันมันไม่ง่ายตอนแรกขนาดเขาความตึงของฉันความซุ่มซ่ามเร่งรีบทั้งหมดเขาลังเลความผิดหวังในดวงตาลองอีกทีฉันกระซิบเสียงแตก ฉันขยับนำทางเขามือจับไหล่เขาเมื่อเขาดันเข้าในที่สุดความกดดันขโมยลมหายใจฉันความเต็มเปี่ยมช้าที่ทำให้ต้นขาฉันสั่นจังหวะเขาไม่สม่ำเสมอระมัดระวังตอนแรกและลึกขึ้นขับเคลื่อนโดยบางสิ่งที่เราไม่มีใครหยุดได้ นิ้วฉันฝังเข้าแผ่นหลังเขารู้สึกกล้ามเนื้อหดเกร็งเหงื่อบนผิวมันไม่สง่างามแต่จริงทุกความรู้สึกแหลมคมและมีชีวิตเมื่อมันจบเขาไม่ถอนตัว หน้าผากเขากดเข้ากับฉันลมหายใจเราผสมกันชั่วขณะฉันรู้สึกสมบูรณ์เหมือนผู้หญิงอีกครั้งแต่แล้วความจริงถาโถมเข้ามาฉันเลื่อนออกจากใต้เขาขาไม่มั่นคง ขอโทษเขาพูดเสียงเขาฉันส่ายหัวเพราะฉันไม่เสียใจยังไม่ฉันกลัวมีความผิดมีชีวิต คุณต้องไปฉันพูดเขาพยักหน้าไหล่ตึงเมื่อประตูปิดหลังเขาฉันทรุดลงบนโซฟากลิ่นเขายังอยู่บนผิวฉันข้ามเส้นที่ไม่สามารถย้อนได้และส่วนแย่ที่สุดคือฉันไม่รู้ว่าฉันเสียใจไหมความผิดมาเหมือนน้ำขึ้นฉันเห็นหน้าของมาลียิ้มเชื่อใจของเธอฉันทรยศเธอเพื่อช่วงเวลาที่รู้สึกต้องการวันถัดมาเธอโทรมาพูดคุยเรื่องจากคลิปฉันบังคับให้เสียงปกติคติเมื่อเธอกลับบ้านวันอาทิตย์เล็กอยู่ที่นั่นต้อนรับเธอเขากอดเธอแต่ดวงตาเขาพบฉันเหนือไหล่เธอและมีประกายของความลับร่วมกันความตึงเครียดทนไม่ได้ เราไม่ได้พูดถึงมันแต่เขาหาเหตุผลอยู่ใกล้ฉันในทางเดินแขนเขาเฉียดฉันผมหยุดคิดไม่ได้เขากระซิบขากรรไกรเกรงอย่าฉันพูดเสียงต่ำไม่ใช่ที่นี่แต่ร่างกายฉันเอนไปหาเขาผู้ทรยศมันเกิดอีกครั้งหนึ่งสัปดาห์ต่อมามาลีทำงานดึกเขามาบอกว่าต้องใช้ลำโพงดีกว่าของฉันมิกแทร็กเราอยู่กันตามลำพังดนตรีกระหึ่มเบาๆเขาข้ามห้องมือหาเอวฉันและฉันยอมให้เขาจูบให้ร่างกายเขาดันฉันเข้ากับผนังมันเร็วกว่าครั้งนี้เร่งรีบกว่าเมื่อมันจบความอายตบฉันเหมือนตบหน้านี้ต้องหยุดฉันพูดเสียงแต่เขาพยักหน้าแต่ดวงตา เขามืดมิดและขัดแย้งจุดจบมาอย่างเงียบๆสองสัปดาห์ต่อมาเล็กเริ่มถอยห่างยิ้มเขาเกรงการมองแวบๆรวดเร็วฉันควรโล่งใจแต่การปฏิเสธเจ็บปวด ฉันเสี่ยงมากและตอนนี้เขาปฏิบัติกับฉันเหมือนความผิดพลาด แล้วเขามาหนึ่งคืนขากรรไกรเกรงดวงตาเงา เราต้องคุยสิริวัลเขาพูดท้องฉันตกเรายืนในครัว ผมทำต่อไม่ได้แล้วเขาพูดคำนั้นเหมือนหมัดมันฉีกผมเป็นชิ้นๆผมรักมาลีเขาพูดและอกฉันตีบแต่ผมรู้สึกบางอย่างกับคุณด้วยและมันทำให้หัวผมยุ่งนี่ไม่ถูกต้องไม่ยุติธรรมกับเธอหรือคุณเขามองฉันดวงตาดิบด้วยความเสียใจ ผมจะบอกเธอว่าผมต้องการพักเขาพูดเบาๆไม่เกี่ยวกับเราแค่ผมต้องการพื้นที่ แล้วฉันล่ะฉันกระซิบ เขาไม่ตอบเขาแค่มองฉันแล้วหันและเดินออกฉันทรุดลงพื้นหัวใจเต้นรัวฉันสูญเสียบางสิ่งที่ไม่ควรต้องการและต้นทุนยังมา มาลีกลับบ้านวันถัดมาดวงตาแดงเล็กต้องการเวลาคิดเธอพูดเสียงเล็ก เธอไม่สงสัยอะไรแต่ฉันเห็นความเจ็บของเธอและมันเหมือนมีดในอกฉันทำสิ่งนี้การเลือกของฉันกระเพื่อมออกและตอนนี้เธอจ่ายราคาความเงียบในอพาร์ตเมนต์ดังกว่าที่เคยฉันนอนตื่นเกลียดตัวเองสำหรับความตื่นเต้นที่ยังค้างใต้ความผิดสำหรับคืนหนึ่งที่ประมาทน่าอายฉันรู้สึกเหมือนผู้หญิงอีกครั้งและความจริงนั้นเท่าที่มันหลอกหลอนฉันคือบางสิ่งที่ฉันปล่อยไม่ได้ฉันทำลายความเชื่อใจศักดิ์สิทธิ์ที่สุดไม่ใช่แค่กับหลานสาวแต่กับตัวเองตอนนี้เธอหัวใจสลายและฉันคือเหตุผลสิ่งแย่ที่สุดคือความเงียบรู้ว่าฉันแบกความลับทอ นี่จะทำลายเธอ คุณจะทำยังไงในสถานการณ์นี้มีทางไหนไหมที่จะหาการไถ่โทษหลังการทรยศแบบนี้แชร์มุมมองของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างฉันต้องการรู้ว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียวในเรื่องนี้ถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณลุ้นระทึกอย่าลืมสมัครสมาชิกช่องชื่อของคุณเพราะผลกระทบจากความลับนี้ยังไม่จบ ขอบคุณที่ฟัง